และผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงอัมพวรรณเทียนถวาย ตัวแทนนักเรียนช่วงชั้นที่สามจะมาท่องทำนองเสนาะในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ มาลีหอมน้อมวางข้างข้างตัก ชโลมรัก บริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกถ้อยทุกคำจากดวงใจ เป็นมาลัยกราบแม่พร้อมน้อมวันทา แม้นผู้คน บนโลกา หาใดเท่า
ไปดูยัง
กับแม่เรา ที่ท่านเฝ้า คอยห่วงหา หนึ่งน้ำนม จากอก ของมารดา ก็มีค่าเกินกว่า หาเทียบทัน หนึ่งล้านคำจรอักษร มาเรียงร้อย แถลงถ้อย ว่ารักแม่ ไม่แปรผัน พระคุณนี้มีค่า นับอนันต์ ด้วยตัวฉัน ขอตั้งมั่นกตัญญูตา ยามลูกเจ็บ แม่เจ็บกว่าเป็นพันเท่า แม่คอยเฝ้า ยามลูกป่วยช่วยรักษา ยามลูกท้อ แม่คอยปลอบอยู่เรื่อยมา ขอคุณค่าพระคุณแม่ ตลอดไป
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนที่ชนะการแข่งขันอ่านร้อยกรองนะครับ สงสัยเมื่อคืนไปฝึกซ้อมอยู่บ้านจนเสียงแหบเสียงแห้ง ลืมว่าตัวเองต้องมาโชว์วันนี้ นะ ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณครูตวงทรัพย์นะครับ มอบรางวัลให้กับนักเรียน ที่ชนะการแข่งขันการอ่านบทร้อยกรอง ขึ้นดีๆครับข้าราชการใกล้เกษียณแล้วขึ้นดีๆกระดูกกระเดี่ยวมันจะไปแล้ว ขอบคุณคุณครูตวงทรัพย์นะครับที่มอบรางวัลให้กับ นักเรียนที่ชนะการแข่งขันการอ่านบทร้อยกรอง